ฉันกลายเป็นภูตหิมะ ตอนที่สาม ดันเจี้ยนกลายพันธุ์ แผนการวันนี้ของฉันคือไปสอดแนมมอนสเตอร์หมีระดับจ่าฝูง ถ้าสถานการณ์เป็นใจ เธอจะลองสู้กับมันดูสักตั้ง หรือไม่ก็หลบหนีไปเลยโดยไม่เข้าไปโจมตี แต่ถ้าสถานการณ์ไม่เป็นใจ เธอก็จะพยายามหลบหนีให้เร็วที่สุด ไอ้หยา ทำไมมีแต่หมีเลเวลสูงๆแล้วเนี่ย ชิโร่คิดขณะมองดูหมีที่อยู่ในพื้นที่นั้น พบหมีเลเวล ยี่สิบ สถานะเสริมพลัง หมีเลเวล สิบแปด สถานะเสริมพลัง หมีเลเวล ยี่สิบ สถานะเสริมพลัง หมีเลเวล ยี่สิบ สถานะเสริมพลัง หมีส่วนใหญ่มีเลเวลอยู่ใกล้กับ ยี่สิบ เธอต้องแน่ใจว่าจะไม่ทำให้พวกมันโกรธ ก่อนที่เธอจะไปถึงเสาโอเบลิส สาเหตุที่เธอต้องรีบไปที่เสาโอเบลิสในวันนี้ เพราะว่าพวกหมียึดครองพื้นที่เกือบหมดแล้ว ทำให้เธอไม่มีที่พักที่ปลอดภัยอีกต่อไป ชิโร่พยายามโหนตัวไปตามต้นไม้ให้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง เธอก็มาถึงขอบป่าในที่สุด และเสาโอเบลิสก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเธอ แต่หมีก็อยู่ตรงนั้นด้วย พบหมีธาตุน้ำแข็งเลเวล ยี่สิบ ระดับจ่าฝูง สถานะเสริมพลัง แค่เลเวล ยี่สิบ หรือระดับจ่าฝูง หรือระดับเสริมพลัง ไม่ว่ามันจะมีแค่สถานะอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอก็ยากที่จะเอาชนะมันได้แล้ว แต่นี่มันยังมีธาตุน้ำแข็งอีกด้วย ด้วยเวทน้ำแข็งระดับหนึ่งของเธอ อย่าว่าแต่แทงเข้าไปในรูทวารของมันเลย แค่สร้างบาดแผลเล็กๆให้มันยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ นอกจากนี้ระดับจ่าฝูง ยังอาจมีความสามารถพิเศษบางอย่างเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นธาตุน้ำแข็ง ชิโร่รู้สึกเหมือนอยากจะร้องไห้ ในขณะที่มองดูหมีธาตุน้ำแข็ง เมื่อมันยืนขึ้น หมีจะมีความสูง สาม เมตร ขนเป็นสีดำ และมีน้ำแข็งยื่นออกมาจากกระดูกสันหลัง ดวงตาของมันเป็นสีฟ้า มันกำลังจ้องมองไปที่ผู้คุ้มกันของมัน รอบๆตัวมันมีหมีเลเวล ยี่สิบ อยู่ห้าตัว มันเอื้อมมือไปหาหมีตัวหนึ่งในนั้น ปัง การโจมตีเพียงครั้งเดียวจากหมีระดับจ่าฝูง ก็สามารถฆ่าหมีตัวนั้นได้แล้ว หลังจากนั้นมันก็โยนศพของหมีตัวนั้นเข้าไปในปาก แล้วก็เริ่มเคี้ยว ผู้แปล ผมก็งงเหมือนกัน ทำไมมันถึงกินผู้คุ้มกันของตัวเอง นี่มัน มันสามารถฆ่าหมีเลเวล ยี่สิบ ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยหรอ ดวงตาของชิโร่เบิกกว้างด้วยความตกใจ แน่นอนว่าเธอได้ยินว่าระดับจ่าฝูงนั้นแข็งแกร่ง แต่พอได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วก็ยังอดตกใจไม่ได้อยู่ดี ฉันไม่รอดแน่ๆ ถ้าต้องไปต่อสู้กับมันด้วยเวทน้ำแข็งระดับหนึ่งของฉัน แล้วต้องทำยังไงดีล่ะ ฉันถึงจะไปถึงเสาโอเบลิสได้ ชิโร่ขมวดคิ้ว เธอยังคงสังเกตเจ้าหมีตัวนั้นอยู่ เพื่อที่จะจดจำการเคลื่อนไหวของมัน เมื่อถึงเวลาที่ต้องวางแผนไปที่เสาโอเบลิสจะได้ไม่มีข้อผิดพลาด หลังจากสังเกตไปหลายชั่วโมง เธอก็ได้ข้อสรุปว่า ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ไม่ต่างกันเลย เพราะเจ้าหมีตัวนั้นมันไม่ขยับไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว เธอพยายามดึงดูดความสนใจโดยการขว้างหินหรือสร้างเสียงรบกวน แต่เจ้าหมีตัวนั้นก็แค่ส่งลูกน้องของมันออกไปดูเท่านั้นเอง หลังจากขว้างหินอีกครั้ง เธอตัดสินใจวิ่งไปที่เสาโอเบลิส เพราะหมีส่วนใหญ่โดนก้อนหินของเธอล่อออกไปแล้ว ตอนนี้แหละ เธอพุ่งเข้าไปหาเสาโอเบลิส แต่แทบจะในทันที หัวใจของเธอแทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะเจ้าหมีระดับจ่าฝูง มันเข้ามาขวางเธอแทบจะในทันที เธอสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมาป้องกันการโจมตีของมันทันที โดยหวังว่ามันจะสามารถถ่วงเวลาได้สักเล็กน้อย แต่ในความเป็นจริงนั้นช่างโหดร้ายนัก กำแพงน้ำแข็งของเธอไม่ต่างอะไรกับกระดาษ เมื่อโดนอุ้งมือของหมีตัวนั้นโจมตี ชิโร่พยายามยกแขนขึ้นมาเพื่อป้องกันหัวของเธอ บูม พื้นดินถึงกับสั่นสะเทือน โชคดีที่การโจมตีนั้นไม่โดนเธอเต็มๆ แต่เธอก็ยังกระเด็นไปไกลจากแรงโจมตี ค่า เอช พี หกร้อยแปดสิบ จาก หนึ่งพันสองร้อย อัก เจ้าหมีหัวข้าวปั้นเอ้ย ชิโร่กระอักเลือดออกมาและรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย แต่เจ้าหมีก็ไม่ให้โอกาสเธอได้ตั้งตัว มันพุ่งเข้ามาหาเธออีกครั้ง แต่ก็ยังนับว่าเธอพอมีโชคอยู่บ้าง เพราะการโจมตีครั้งแรกของเจ้าหมีตัวนั้น ทำให้เธอกระเด็นมาถึงเสาโอเบลิสได้โดยไม่รู้ตัว โอเบลิส teleport ชั้นที่สาม ชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่ง ทันทีที่เธอแตะชั้นที่หนึ่ง วิสัยทัศน์รอบตัวก็เปลี่ยนแปลงไป ชิโร่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในขณะที่เธอรอให้ เอช พี ของเธอฟื้นคืนกลับมา เมื่อมีคน teleport ด้วยเสาโอเบลิส คนคนนั้นจะถูกส่งไปยังพื้นที่บริเวณขอบของชั้นเป้าหมาย ไม่ได้ส่งไปที่เสาโอเบลิสของชั้นนั้นโดยตรง ดังนั้น ตอนนี้ชิโร่จึงอยู่ในพื้นที่ขอบชายป่าของชั้นที่หนึ่ง ซึ่งถ้าเธอต้องการ teleport อีกครั้ง เธอต้องเดินเข้าไปหาเสาโอเบลิสที่อยู่ในป่า ซึ่งนั่นถือเป็นโชคดีสำหรับเธอ เพราะนั่นหมายความว่าตอนนี้เธออยู่ใกล้ทางเข้าของดันเจียน ผู้แปล เผื่อใครยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ คือพอเข้าไปในดันเจียน ปกติทุกคนก็จะถูกส่งไปที่พื้นที่ของขอบชั้นที่หนึ่ง แล้วถ้าใครต้องการลงไปชั้นถัดไป ก็ต้องบุกเข้าไปในพื้นที่ส่วนกลางของชั้นที่หนึ่ง ซึ่งมีเสาโอเบลิสตั้งอยู่ จึงจะสามารถใช้เสาโอเบลิส teleport ลงไปยังชั้นต่อไปได้ หรือพูดง่ายๆ การเคลื่อนย้ายระหว่างชั้นต้องใช้เสาโอเบลิสเท่านั้น แต่ทางเข้าของดันเจียนนั้นจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ไม่ต้องใช้เสาโอเบลิสในการ teleport จากการล่าครั้งก่อน เธอได้เก็บหินมานาเอาไว้ในคลัง สองถึงสาม ชิ้น เผื่อเอาไว้ตอนหิว เธอหยิบมันออกมากินขณะนึกย้อนไปถึงการต่อสู้เมื่อกี้ ค่า เอส ซี อาร์ ของเจ้าหมีนั่นน่าจะสูงกว่าที่ฉันคิดไว้ ไม่มัน ไม่งั้นมันคงไม่สามารถตกกำแพงน้ำแข็งของฉันกระจุยกระจาย ราวกับเศษกระดาษได้หรอก จากที่ดูค่า เอส ซี อาร์ ของมันน่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย นั่นหมายความว่าหมีระดับจ่าฝูงในเลเวล ยี่สิบ น่าจะเทียบเคียงได้กับหมีไม่มีระดับเลเวล สี่สิบ ได้เลยทีเดียว ชิโร่คิด นั่นหมายความว่าเจ้าหมีธาตุน้ำแข็งตัวนี้ น่าจะจัดอยู่ในมอนสเตอร์ระดับต่ำของ rank D ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันทำให้ เอช พี ของฉันลดลงเกือบครึ่ง ทั้งๆที่โจมตีโดนแค่เฉียดๆ พอเธอคิดได้ดังนั้นแล้วก็รู้สึกโล่งใจ ถ้าการโจมตีนั้นโดนเธอเต็มๆ เธอน่าจะไม่รอด ฉันคนนี้มีประสบการณ์เคยโดนโจมตีมาตั้งมากมาย ฉันจะไม่ยอมตายเหมือนพวกแมลงวันหรอก ชิโร่คิดขณะยืนขึ้น เธอต้องการออกจากดันเจี้ยนให้เร็วที่สุด ทางเข้าดันเจี้ยนเป็นประตูขนาดใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะค้นหา และในที่สุดก็พบกับประตูขนาดใหญ่อยู่ไม่ไกลจากเธอนัก เมื่อเดินไปถึงที่ประตู ชิโร่ก็เห็นภาพที่สลักอยู่บนประตูนั้น ทั้งหมี หมาป่า และหมีธาตุน้ำแข็ง อย่าบอกนะว่ามอนสเตอร์พวกนี้เป็นแค่ระดับ E ทั่วไป เธอบ่นพึมพำขณะยืนอยู่ที่หน้าประตู เพราะที่ประตูมันบอกเอาไว้ว่าดันเจี้ยนนี้เป็นแค่ระดับ E เท่านั้น ทันใดนั้นเธอเห็นประตูเริ่มขยับ เธอจึงรีบไปซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ และจ้องมองไปที่ประตู มีปาร์ตี้ห้าคนปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นนักผจญภัยระดับเริ่มต้น เนื่องจากอุปกรณ์ของพวกเขาค่อนข้างน้อย และเธอไม่รู้สึกถึงอันตรายใดๆจากคนกลุ่มนี้เลย เธอมั่นใจว่าถ้าสู้กันตัวต่อตัว เธอสามารถฆ่าพวกเขาได้สบาย ครืน เมื่อพวกเขาเข้าไปในดันเจี้ยนแล้ว ประตูก็ค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆ พวกเขาเดินคุยกันอย่างสบายใจ ทำตัวอย่างกับว่ากำลังไปปิกนิกกันอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ ความสนใจของเธอ ถูกดึงดูดออกไปจากการเคลื่อนไหวของประตู รูปสลักบนกำแพงกำลังเคลื่อนไหว และกำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนในที่สุด รูปสลักพวกนั้นก็เปลี่ยนไปทั้งหมด มันไม่เหมือนรูปสลักที่เธอสังเกตเห็นก่อนหน้านี้ ดันเจี้ยนกลายพันธุ์ มีโอกาสน้อยมากที่ดันเจี้ยนจะเกิดการกลายพันธุ์ เพราะมันจะเปลี่ยนพื้นฐานของดันเจี้ยนทั้งหมด ในจำนวน หนึ่งร้อย ดันเจี้ยน อาจมีเพียงดันเจี้ยนเดียวเท่านั้นที่เป็นดันเจี้ยนกลายพันธุ์ และตอนนี้ดันเจี้ยนก็เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากนั้นก็มีแสงสีส้มปรากฏขึ้นที่กลางป่า เกิดการเปลี่ยนแปลงของดันเจี้ยน ตำแหน่งปัจจุบัน ป่าเพลิงชั้นหนึ่ง แรงดีเพิ่มมาจากแรงอี ธาตุไฟเหรอ โชคดีสำหรับฉันจริงๆ ชิโร่คิดขณะยิ้มออกมา นั่นหมายความว่าเวทน้ำแข็งของเธอจะส่งผลกับมอนสเตอร์ไฟมากขึ้น เธออาจจะสามารถฆ่ามอนสเตอร์ที่มีเลเวลสูงกว่าเธอได้ สองถึงสาม ระดับ หรือกระทั่งอาจจะสู้กับหมีกลายพันธุ์ระดับจ่าฝูงได้ด้วย แต่ก็มีคำถามหนึ่งที่ยังกวนใจเธออยู่ในตอนนี้ ทำไมฉันไม่ได้รับผลกระทบล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าฉันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของดันเจี้ยนแห่งนี้ ดังนั้นถ้าพวกเขาล้างดันเจี้ยนแห่งนี้ ฉันก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบใช่ไหม เฮ้อ ค่อยยังชั่วหน่อย นึกว่าจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดซะแล้ว ตอนแรกชิโร่คิดว่าตัวเองเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ในดันเจี้ยนแห่งนี้ ดังนั้นหากใครต้องการล้างดันเจี้ยนก็ต้องฆ่ามอนสเตอร์ทุกตัว รวมทั้งเธอด้วย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเธอก็คงออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แต่โชคดีที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบกับเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับดันเจี้ยนแห่งนี้ ฉันจะได้ออกไปจากดันเจี้ยนแห่งนี้สักที ปาร์ตี้ทั้งห้าคนก่อนหน้านี้ พอเจอการเปลี่ยนแปลงของดันเจี้ยน ก็ดูเหมือนจะตกใจเหมือนกัน พวกเขาพยายามเปิดประตูเพื่อหนีออกไป แต่มันไม่ขยับเขยื้อนเลย ชิโร่แอบเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้พวกเขา เธอต้องการรวบรวมข้อมูลบางอย่าง อย่างเช่น ที่นี่ที่ไหน วันนี้วันที่เท่าไหร่ ปีอะไร เธอยื่นศีรษะออกไปเล็กน้อย และชำเลืองมองพวกเขาด้วยดวงตาสีฟ้าของเธอ หน่วยสอดแนมของปาร์ตี้เหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จึงยิงธนูมาในทิศทางที่เธอซ่อนตัวอยู่ อ้า ชิโร่รู้สึกประหลาดใจกับการโจมตีที่ไม่มีเตือนล่วงหน้า ขณะที่มองดูลูกศรที่ฝังอยู่บนต้นไม้ หยาบคายจริง เธอคิดแล้วหันไปมองกลุ่มคนเหล่านั้น พบ เฉินเฟิง เลเวล สิบห้า คลาส นักดาบ จิน เลเวล สิบสี่ คลาส นักธนู แคลร์ เลเวล สิบห้า คลาส นักบวช บอนนี่ เลเวล สิบสี่ คลาส นักฆ่า เทรเวอร์ เลเวล สิบแปด คลาส ผู้พิทักษ์ พวกเขารีบจัดวางตำแหน่งยืนของแต่ละคน เทรเวอร์ยืนอยู่ด้านหน้า เฉินเฟิงและบอนนี่ยืนอยู่ข้างหลังเขา ส่วนจินกับแคลร์ยืนอยู่ด้านหลังสุด เทรเวอร์กระแทกโล่ของเขาและตะโกนใส่เธอ สกิล การยั่วยุล้มเหลว ฮะ อีหยา พวกคุณห้าคนคิดจะฆ่าสาวน้อยน่ารักอย่างฉันงั้นหรอ ชิโร่ตะโกนและกระโดดถอยหลังเพื่อหลบลูกศรที่ยิงมาที่เธอ เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อจ้องมองผู้พิทักษ์ที่พุ่งเข้ามาหาเธอพร้อมกับโล่ของเขา เธอสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้น เพื่อบล็อกผู้พิทักษ์ ทำให้เขาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงหมุนตัวหลบการโจมตีของนักฆ่า ตอนนี้สัญชาตญาณการต่อสู้ของเธอถูกกระตุ้นแล้ว ในชีวิตก่อนหน้านี้เธอแข็งแกร่งมาก การโจมตีแค่นี้ไม่มีผลอะไรกับเธอเลย นักฆ่าถูกโจมตี แต่ทันใดนั้นร่างของเขาก็ส่องสว่างด้วยแสงสีขาว มันคือการฮิลของนักบวช ฮิลคือการร่ายเวทรักษาอาการบาดเจ็บ ชิ ชิโร่เดาะลิ้นของเธอก่อนจะถอยกลับเข้าไปในป่า หากเธอโดนรุม เธอจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถึงแม้ว่าเธออาจจะเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดายในการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ในตอนนี้มันคือการต่อสู้แบบห้าต่อหนึ่ง เธอร่อนลงบนกิ่งไม้และยืนอย่างมั่นคง เมื่อมองดูพวกเขาทั้งห้าคนที่เฝ้าระวังเธออยู่ เธอก็มีความคิดดีๆเข้ามาในหัวของเธอ จากนั้นเธอก็ยิ้มและเยาะเย้ยพวกเขา ก่อนหน้านี้อีกด้านหนึ่ง นี่สมควรเป็นการทดสอบการสำเร็จการศึกษาของพวกเรา เราต้องพิชิตดันเจียนระดับ E ให้ได้ก่อนจบการศึกษา พวกเราอยู่ในระดับต้นๆของชั้นเรียน เพื่อให้ครูมีความมั่นใจในตัวเรา เราจะต้องพิชิตดันเจียนนี้ให้ได้ ดูที่แผนที่ย่อ ถ้าคุณพบอะไรเข้ามาใกล้กับประตู ให้รีบเตือนทันที พวกเราไม่อยากถูกลอบโจมตี ฉันจะโทรหาเพื่อนเก่าของฉันเอง ฉันรู้ ฉันรู้ จินหน่วยสอดแนมตอบกลับมา กลุ่มของพวกเราคุยกันสักพัก จากนั้นทุกคนก็เริ่มตื่นตกใจ เพราะมานารอบตัวของพวกเรากำลังปั่นป่วน เฟิ่ง ดันเจี้ยนนี้กำลังจะกลายพันธุ์ แคลร์ตะโกนออกมา ขณะที่ฉินเฟิงกับเทเวอร์พยายามเปิดประตูแต่ล้มเหลว เราต้องรอให้ครูส่งสมาชิกระดับดีมาเปิดประตูนี้ให้เรา ฉันขมวดคิ้วขณะพูด สถานการณ์ดูไม่ดีเลย แต่เรายังสามารถอยู่รอดได้ตราบใดที่เราสามารถยึดพื้นที่และรอคอยความช่วยเหลือ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะพยายามล้างดันเจี้ยนนี้ต่อไป แต่พวกเรารู้ดี ดันเจี้ยนกลายพันธุ์หมายถึงมอนสเตอร์ที่อยู่ในดันเจี้ยนนี้จะแข็งแกร่งขึ้นกว่ามอนสเตอร์ในดันเจี้ยนปกติ ดังนั้นการพยายามพิชิตดันเจี้ยนโดยไม่เตรียมตัวให้ดี มันก็เหมือนกับการฆ่าตัวตาย นอกจากเราจะไม่มีตัวเลือกอื่นอีกแล้วเท่านั้น เราจึงจะพยายามล้างดันเจี้ยนแบบนี้ จินดูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง เขาหยิบธนูขึ้นมายิง อ้า เขาได้ยินเสียงเบาๆร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ พบ ชิโร่ เลเวล สิบหก คลาส ภูตหิมะ เอช พี หนึ่งพันสองร้อย จาก หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม พี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มอนสเตอร์มีชื่อ มีมอนสเตอร์บางตัวเท่านั้นที่จะมีชื่อเฉพาะของตนเอง พวกมันเป็นมอนสเตอร์พิเศษ มีความแข็งแกร่งมากกว่ามอนสเตอร์ชนิดเดียวกันที่ไม่มีชื่อ แต่ถ้าคุณสามารถฆ่ามันได้ คุณก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นเช่นกัน วงเล็บ อี เอ็กซ์ พี คือแต้มที่เอาไว้ใช้อัพเลเวล แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นมอนสเตอร์ไม่มีชื่อ เราก็ต้องฆ่าเธออยู่ดี เพราะเธออาจจะเรียกกำลังเสริมมาช่วยได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราจะเป็นอันตราย พวกเขามองหน้ากัน และจัดตำแหน่งตามที่เคยเรียนมาในโรงเรียน เทรเวอร์ใช้การตะโกนยั่วยุ แต่ดูเหมือนว่าภูตหิมะจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ จีนปล่อยลูกศรอีกดอกเพื่อดูว่าจะโจมตีเธอได้ไหม ถอยออกมาก่อน เธอดูเหมือนจะอ้าปากพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีคำพูดใดเปล่งออกมา มันดูเหมือนเป็นแค่เสียงร้องเท่านั้น เฟิ่ง ฉันคิดว่าเธออาจจะเป็นมอนสเตอร์ที่ฉลาด เทรเวอร์กล่าวด้วยหน้านิ่วคิ้วขมวด ฉันก็คิดว่าเป็นแบบนั้นเหมือนกัน นี่จะทำให้การต่อสู้ยากขึ้น เพราะเธอสามารถล่อเราให้เข้าไปติดกับดักของเธอได้ เทรเวอร์พุ่งเข้าหาเธอ โดยหวังว่าจะใช้โล่พุ่งชนเพื่อให้เกิดอาการมึนงง อย่างไรก็ตาม เขากลับถูกบล็อกด้วยกำแพงน้ำแข็ง ถ้าบอนนี่ไม่พยายามแทงเธออย่างรวดเร็ว เทรเวอร์อาจจะถูกเธอโจมตีไปแล้ว ภูตหิมะหมุนตัวและยิงกระสุนน้ำแข็งใส่บอนนี่ แต่แคลร์ไม่ได้ตกใจ เธอรีบฮิวให้บอนนี่อย่างรวดเร็ว พระเจ้าทรงโปรด มันเหมือนกับการต่อสู้กับครูฝึกเลย บอนนี่พูดด้วยหน้านิ่วคิ้วขมวด ขณะที่มองดูภูตหิมะที่ยืนอยู่บนกิ่งไม้ ไม่ใช่ว่าภูตหิมะจะเป็นมอนสเตอร์ระดับ อี ที่อ่อนแอหรอกหรอ เทรเวอร์กล่าว ขณะยกโล่ขึ้นมาป้องกัน แต่มอนสเตอร์ตัวนี้มีชื่อเราไม่สามารถตัดสินด้วยเกณฑ์ปกติได้ ฉันตอบและเพื่อนๆก็พยักหน้าเห็นด้วย ภูตหิมะดูเหมือนจะหยุดสักครู่ แล้วกระพริบตาเย้ยหยัน เธอหันหลังกลับแล้วหายเข้าไปในป่า ทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่ เดี๋ยว อย่าตามไป แม้ว่าเธอจะนำกำลังเสริมมา เราก็ต้องรออาจารย์อยู่ที่นี่ ทุกคนต่างก็เห็นด้วย การตามเธอไปจะทำให้เราเกิดอันตรายมากขึ้น เอ๋ พวกเขาไม่ตามมาหรอกหรอ ชิโร่พึมพำหลังจากไม่เห็นพวกเขาตั้งห้าคนตามเธอมา ฉันนึกว่าพวกเขาจะเป็นพวกไก่อ่อนซะอีก แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะฉลาดกว่าที่ฉันคิดเอาไว้แล้วนะ เธอพูดขณะนั่งอยู่บนกิ่งไม้ อืม พบเป้าหมายจำนวนหนึ่งตัว เลเวลยี่สิบ ชิโร่บ่นพึมพำขณะที่จิ้งจอกเพลิงพุ่งเข้าใส่เธอ เธอโบกมือแล้วหอกน้ำแข็งก็พุ่งแทงทะลุสังหารจิ้งจอกเพลิงตัวนั้นทันที เนื่องจากมันเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟ มันจึงมีจุดอ่อนต่อน้ำแข็ง ทำให้เธอสามารถฆ่ามันได้ทันที ตอนแรกเธอกะจะล่อคนพวกนี้เข้าไปในป่าแล้วซุ่มโจมตี แล้วจับพวกเขาทีละคน เพราะเธอต้องการรู้สภาพแวดล้อมภายนอกดันเจี้ยนแห่งนี้ เมื่อเธอหลบหนีออกไป เธอจะได้ไม่เป็นอันตราย